พระพุทธสิหิงค์เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ประดิษฐานในพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร ช่วงเทศกาลสงกรานต์จะอัญเชิญให้ประชาชนได้สักการะ และสรงน้ำที่ลานคนเมืองเสาชิงช้า โดยประเพณีการสรงน้ำพระพุทธสิหิงค์เริ่มเป็นครั้งแรกเมื่อพุทธศักราช 2477 ประเทศไทยมีพระพุทธสิหิงค์อยู่ 3 องค์ คือที่พระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์กรุงเทพมหานคร ที่วิหารลายคำวัดพระสิงห์วรมหาวิหารจังหวัดเชียงใหม่ และที่หอพระสิหิงค์จังหวัดนครศรีธรรมราช มีตำนานเล่าความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธสิหิงค์ว่า พระพุทธสิหิงค์เมื่อประทับอยู่ณที่ใด ย่อมทำให้พระพุทธศาสนารุ่งเรือง เหมือนหนึ่งว่าพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนชีพอยู่ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย